ดีราพันเซลว้าวผมของเธอดูดีจัง <c oughs> สวยมากออนั่นอะไรนะ่ะนั่นสิคงไม่มีอะไรหรอกมัง้ง <c oughs> ราพันเซล <c oughs> ฉันคิดว่านั่นมันคือเขานะ <c oughs> อฉลาดมากราพันเซล อนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้วแก้ปัญหาเรียบร้อยโอ้โอ้ดูเหมือนว่าเธอจะมีเห่าจริงๆด้วยเธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่าเธอต้องจัดการกับมันนะดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ<อ>นี่มันแย่ไปเดิมอีกอว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี <formation jin x 2> ่ยมเลยรับ <ii> พ <man> mm ันเซลน้ำและสบู่จะทำให้หาวหายไปข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้วเหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะแปรงของเธอล่ะเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นาหายไปไหนแล้วนะแปลกมากรอยเท้ามีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั้นไปรอยนี้พาเราไปที่ห้องนอนของบีสมีอะไรหรอระพันเซลยีบีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไม่ใช้ <c oughs> แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย <c oughs> มาจบปัญหานี้กันเถอะ <c oughs> <c oughs> ใช่เลยระพันเซลถูแรง เอาให้บีสะอาดสุดๆร้านอาหารร้านนี้หร right ูจังเลยนะออโรราแต่พน right? ักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะนี่ไงโรบินฮูดมาแล้วตัดสินใจไม่ได้ใช่มปปลาสำหรับออโรราเดี๋ยวก่อนโรบินออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อนจริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่าเชฟออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้านต, une, ตื่นๆตนเจ้าหญิงนิดทรา <c oughs> อืมดูน่าอร่อยจังเธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ซุปร้อนจนลวกปากเลยพนักงานเสิร์ฟ oh. ดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ <Huh? S 1> คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะเจ oh. ๋งไปเลย uh huh. ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้าแย่ oh. <c oughs> yeah, แล้วซุปยังร้อนเกินไป ราชนีหิมะขอเย็นกว่านี้อีกเยี่ยมไปเลยฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ <c oughs> สงสัยจะเย็นเกินไปใช่ไหมออโรราเธอชอบเลย ซุปไอศครีมได้เวลากินอาหารกลางวันคอร์ลเธอหิวไหมรอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต้นะโอ้เฮ้เจ้าตัวเล็กน่ารักจังชื่ออะไรดีนะโอ้เขาบอกว่ากลุ๊บกลุ๊บเออพนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้วแล้วเจอกันนะกลุ๊บกลุ๊บ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะโออไม่เมนูพิเศษของวันนี้คือกลุบกลทางสะดวกแล้วคอร์เรลไปช่วยกลุ๊บกลุบกันเร็วเรเร็วเรีบหน่อยนี่มันหนักเกินไป โรบินกลับมาแล้วดูสิรถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้น่าเสียดายนะถ้าดงโยนคับเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไปตอนนี้เลยไปจากที่นี่กันฉลาดมากคอรลรถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนีไม่นะโรบินขวางทางเอาไว้เท้าไไวมากเร็วเขาตามมาติดติดแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะออระวังคโรโอ้ไม่กลุกลุ๊<ป> oh ร,ราชนินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผล,ลไม้ oh. เอร่าเดียวอุ๊บ oh. <Oops. S 1> ช้าเกินไป oh. อดทนไว้นะกลุ๊กร๊เกือบได้แล้ว oh. และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้อืม mm. กลุบุ๊แสนอร่อยแต่ไม่ใช่กลุ๊กร๊ ว้าวปิกนิกเรสมากเลยสาวๆได้เวลาเซลฟี่โอ๊ะไม่เกิดอะไรขึ้นฮ้ยจูหญิงนิทราแค่ยี้มหลับไปแต่หุ่นยนต์สโนไว้ดูแปลกแปลกไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติเธอเปลี่ยนไป <c oughs> โอ้ไม่หุ่นยนตสโนวไวท์เพี้ยนไปแล้ววิววว่งสโนวไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอเธอทำได้เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นเจ้าหญิงนิทราสโนไวท์กำลังมีปัญหา<อ>เธอต้องช่วยเขานะอาไอเดียเจ๋ง<อ>เจ้าหญิงนิทราเบี่ยงเบนความสนใจเร็ววิ่งสโนไวท์อ Wing, White, ตอนนี้เลย<อ>มันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิดทราโอ้ไม่เอาอีกแล้วเหรอเน,นี่ย ah. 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 ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนว์ไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ <c oughs> สวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมวกแดง ว้าวของที่เธอสั่งมาแล้วอลิสเจอกันนูน้อยเร็วอลิสเปิดดูเลยได้เวลากแกล้งคนแล้วเย,ย้อลิสมีคนกำลังมาว้าวเป็นแอปเปิ้ลที่ดูนะ่าอร่อยมากๆสโนไว้ แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิ้นเธอต้องตกหลงพรางแน่แน่ไม่แข็งใจไว้ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆนะสโนลไว้กลัวสุดๆไปเลยเร็วมีคนกำลังมาอีกแล้วเจ้าชายนี่เอง ว้าวคุกกี้ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อนเจ้าชายผู้น่าสงสารเขาเกือบกินนางงมเข้าไปแล้วดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆกินขนมเพิ่มพลัง เธอวิ่งเร็วเลยดูสิโอ้นั่นแมงมุมของจริงมีคนกำลังอินเลยฮโอโอนี่นี่มันไม่ใช่แมงมุมของเธออลิสมาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเธอะเบลล่าบีส ว้าวนี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยออยากไปเล่นสไลเดอร์อ,อันใหญ่มากบิสอ่าแนนก็ดูสนุกะอนะ,อะแต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่นอ,อย่างน้อยพวกเธอคนนึงก็สนุกอนะ <c oughs> เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่า <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> บิส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้วนี่มันสุดแสจนจะน่าเบื่อ เธอโอเคไหมเบล <c oughs> ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ <c oughs> เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่มฮ่า <c oughs> บีส์ี่น่าสงสาร <c oughs> เขาดูกลัวมากเลย <c oughs> มาเถอะบีสฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้<า>บีสเธอเชื<า>่อใ,ใจเบลได้นะว้าวเยี่ยมไปเลยว้า่าไงบีสเธอชอบมาเขารักเลยเจ้าหญิงเงือกน้อยวันนี้มันช่างร้อนมากๆโอ้ ดูนั่นเครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติเธอโชคดีมากอคอร์โรลเร็วๆสิคอร์เรลหิวน้ำมากเลยนะโอ,อ้ไม่เครื่องกินเหรียญไปแล้วนั่นมันไม่ได้ผลคอร์เรลไม่คอร์โรลอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมือเข้าไปติดนะเออเออ ว้าวเธอโอเคไหมคอรลแน่ละ่ะตู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก <c oughs> มากดน้ำเย็น <c oughs> ๆดื่มกันฮ <Huh? S 1> อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอะ่ะคอรลเธอต้องไปหาเหรียญ hmm. วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆ <c oughs> ใช่ไหมซินเดอเรลล่าไอเดียเจ๋ง การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลยว้าวเธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะอีกขวดซินเดอเรลล่าเธอมีเรียญเยอะมากเย,ย้เร็วไปที่ตู้กดน้ำเลย โอ้ไม่ไม่มีน้ำเหลือเลยได้ไงอ่ะเธอไม่ควรจะดื่มน้ำเกลี้ยงตู้นะซินเดอเรลล่าตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอร่ลดื่มเลยเธอหิวน้ำสุดๆนี่ขวดสุดท้ายเธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลังใช่ไหมซินเดอเรลล่าว้าวขอบคุณนะซินเดอเรลล่ามากลังน่ารอย ว้าวเจ้าชายเธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงจริงพร้อมนะลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา <c oughs> <c oughs> ตั้งสมาธิหน่อย <c oughs> เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมากซินเดอเรลล่าเขียวทีเดียวสี่ลูกเลยเหรอนั่นมันโกงนะเจ้าชายหยุดไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆโอ้ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่านี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมักฝรั่งนะเจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตรายใจเย็นนะเจ้าชายอย่าขยับนะ เบาลูกโป่งหมักฝรั่งโอ,โอ้ไม่จุกพึ่งน้อยอย่านะ